ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ คอลัมน์กรองสถานการณ์มานำเสนอครับ ผิดเหลี่ยมปลุกผีโกงจำนำข้าว เพื่อไทยพัง ยิ่งลักษณ์เจ๋ง อีเวนต์ระดับชาติเมื่อวันที่ 6 พฤษภาคมที่ผ่านมา เรียกได้ว่าทำให้พรรคเพื่อไทยเสียแต้มทางการเมือง และอาจทำให้นายใหญ่นายหญิงเจ๊งซ้ำ หลังภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์แกนนำพรรคเพื่อไทย นำคณะสื่อมวลชนและผู้ส่งออกลงพื้นที่ตรวจสอบข้าวสารในโครงการรับจำนำข้าว คลังสินค้ากิตติชัยหลัง2อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์และคลังบริษัทมหาชนจำกัดพูนผลเทรดดิ้งหลัง4ตำบลเฉลียงอำเภอเมืองสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์ ที่มีข้าวอยู่ประมาณ 150,000 กระสอบ คิดเป็นปริมาณข้าวหอมมะลิ 1.5 หมื่นตัน โดยเป็นข้าวจากโครงการรับจำนำปีการผลิต 2556/2557 และถือเป็นข้าวล็อตสุดท้ายของโครงการที่ยังตกค้างอยู่ โดยข้าวค้างสต็อก 10 ปีดังกล่าว ภูมิธรรมได้หุงและกินโชว์โดยเบื้องหลังพบว่า ก่อนหุงต้องผ่านการล้าง 15 ครั้ง แต่รองอ้วนบอกว่าเป็นข้าวดีและยังกินได้ท้องไม่เสีย จากนั้นประกาศจะเดินหน้านำไปประมูลขายต่อไปในต่างประเทศเพื่อนำเงินกลับมา แต่ถูกค้านจากทั่วสารทิศ เพราะยังสร้างความหายนะของข้าวไทยในสายตาต่างประเทศและสุ่มเสี่ยงจะมีผลกระทบต่อสุขภาพของผู้บริโภค รองศาสตราจารย์พันธิพาพงษ์เพียจันทร์ อาจารย์คณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ โพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊กว่า จากกรณีที่เอาข้าวเก่าค้าง10 ปีมาหุงรับประทานโชว์กัน ขอบอกว่า ท่านได้รับสารพิษจากเชื้อราไปแล้วไม่น้อย หลายตัวหลายชนิดด้วยและเสี่ยงมะเร็ง และควรนำไปผลิตเป็นแอลกอฮอล์หรือน้ำส้มสายชู การนำไปขายให้แอฟริกาชื่อเสียงข้าวเน่าเสียของไทยจะกระจายไปทั่วโลก คู่แข่งเราจะได้เปรียบกว่าเราจะกู้ชื่อเสียงกลับคืนมาคงหลายปี เสียตลาดข้าวให้คู่แข่งโดยเขาไม่ต้องออกแรงเลย และที่สำคัญบาปตกอยู่กับผู้คิดผู้ขายแน่นอน นายธนัทจันมาลาเลขาธิการสมาพันธ์ชาวนาแห่งประเทศไทยกล่าวถึงกรณีจะนำข้าวที่เก็บไว้ในสต็อกนานถึง10 ปีไปขายในทวีปแอฟริกาว่า เรื่องนี้เป็นการทำร้ายชาวนาและทำร้ายประเทศไทยซ้ำสอง เพราะที่ผ่านมาข้าวไทยมีชื่อเสียงไปทั่วโลกในฐานะข้าวที่อร่อยที่สุดแต่วันนี้กลับมีแนวคิดจะนำข้าว10 ปีที่ชาวนาเขาเรียกกันว่าข้าวเน่าไปขาย วันนี้ท่านทำลายชื่อเสียงของประเทศทำลายชื่อเสียงของข้าวไทย แล้วถามว่าถ้าชาวนาเอาข้าวไปขายทั่วโลกจะเชื่อถือไหม ในปีต่อๆไปหรือในอนาคตข้างหน้า ท่านเอาข้าวไปขายถามว่าจะได้ราคาเดิมไหม เพราะเครดิตข้าวมันถูกลดไปแล้ว ขณะที่นางสาวมนฤดีโพอิน รองหัวหน้าฝ่ายนโยบายและนวัตกรรมสภาผู้บริโภค เรียกร้องให้กระทรวงพาณิชย์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เร่งส่งตัวอย่างข้าวทุกกระสอบตรวจวิเคราะห์คุณภาพความปลอดภัยด้านอาหารทั้งทางเคมีและทางกายภาพ เพื่อหาการตกค้างของสารเคมีและเชื้อราต่างๆอีกทั้งเมื่อตรวจยืนยันความปลอดภัยแล้วขอให้แถลงผลการทดสอบต่อสาธารณะให้ประชาชนรับรู้ก่อนการประมูลข้าว หากข้าวดังกล่าวผ่านมาตรฐานและมีการประมูลขายข้าวให้ประชาชนรัฐบาลต้องเปิดเผยชื่อบริษัทที่ประมูลข้าวด้วยว่าคือบริษัทอะไร มีวัตถุประสงค์ประมูลข้าวไปเพื่ออะไรและใช้ชื่อการค้าว่าอย่างไร รวมถึงต้องแสดงในฉลากสินค้าว่าข้าวนี้มาจากการเก็บในโกดัง10 ปีถือเป็นสิทธิพื้นฐานของผู้บริโภคที่ควรจะได้รับรู้เพื่อใช้ในการตัดสินใจเลือกซื้อ นอกจากประเด็นความเสียหายของข้าวไทยต่อชาวโลกแล้ว ยังหลีกหนีไม่พ้นที่ขาประจำและต่อต้านระบอบทักษิณรู้ทันออกมาฟ้องสังคมว่า นี่คือกระบวนการฟอกขาวข้าวเน่า10 ปีในคดีโครงการรับจำนำข้าวให้ดูเบาลง เพื่อหวังฟื้นคดีช่วยนายหญิงยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกกลับประเทศโดยไม่ติดคุกแม้แต่วันเดียว หลังโครงการนี้เคยสร้างความเสียหายมโหฬารเป็นประวัติศาสตร์กว่า 700,000 ล้านบาท เพราะจำนำข้าวทุกเมล็ดเป็นข้าวขาวตันละ 15,000 บาท ข้าวหอมมะลิตันละ 20,000 บาทสูงกว่าราคาท้องตลาด อีกทั้งยังพบว่ามีช่องโหว่จนเกิดการทุจริตแทบจะทุกขั้น แม้มีเสียงเตือนจากองค์กรอิสระทั้งภาครัฐและเอกชน นำโดยคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.แต่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ก็ไม่ฟัง แต่ก็เลือกเดินหน้าใช้แนวทาง G2G แต่เบื้องหลังเป็น G2 เจี๊ยะ ส่งผลให้รัฐมนตรีผู้รับผิดชอบอย่างบุญทรงเตริยาภิรมย์ภูมิสารผลรวมทั้งพ่อค้าคนสนิทของตระกูลชินอย่างเสี่ยเปียงอภิชาติจันทร์สกุลพรต้องเข้าไปอยู่ในคุก ส่วนอดีตนายกอย่างยิ่งลักษณ์ชินวัตรทิ้งลูกน้องและลอดช่องทางธรรมชาติ หนีคำพิพากษาจำคุก5 ปีออกไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศ กลับมาปัจจุบันเมื่อสถานการณ์การเมืองเปลี่ยนโดยทักษิณได้กลับบ้านโดยไม่ได้ติดคุกแม้แต่วันเดียว แถมพี่ชายยังได้คืบจะเอาศอกประกาศว่า สงกรานต์ปีหน้ายิ่งลักษณ์คงได้มีโอกาสกลับมาทำบุญและเล่นสงกรานต์ที่เชียงใหม่และไม่แน่อาจกลับมาในปีนี้ สอดรับกับคดีความอื่นๆที่มีผลสอดรับกับสมมติฐานของฝ่ายต้านทักษิณ โดยก่อนหน้าศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองยกฟ้องยิ่งลักษณ์ติดกัน2คดี คือคดีย้ายถวิลเปลี่ยนศรีจากเก้าอี้เลขาธิการสมช.ซึ่งเป็นคดีที่อัยการยื่นฟ้องและคดีจัดอีเวนต์โรดโชว์สร้างอนาคตประเทศไทยงบ240ล้านบาท ที่คณะกรรมการปปช.ยื่นฟ้องเองหลังอัยการสั่งไม่ฟ้อง และต่อมาอัยการสูงสุดก็ประกาศไม่ยื่นอุทธรณ์คดีย้ายถวิลเปลี่ยนสีตามด้วยคณะกรรมการปปช.ก็มีมติไม่อุทธรณ์คดีงบโรดโชว์ คนการเมืองจึงประเมินว่า นายกหญิงที่มีสถานะเป็นนักโทษก็จะเดินทางกลับตามหลังพี่ชายโดยไม่ต้องติดคุกใช่หรือไม่ แต่จะเป็นแนวทางใดระหว่างออกกฎหมายนิรโทษกรรมที่กำลังศึกษากันอยู่ในสภา ว่าจะโยงคดีจำนำข้าวเป็นคดีที่มีมูลเหตุทางการเมืองหรือไม่ รวมถึงแนวทางบริหารโทษโดยใช้กลไกของรัฐบาลที่ถืออำนาจอยู่ โดยมีผู้ให้ความเห็นว่าเป็นไปได้2แนวทางนี้ดร.สติธร ธนานิธิโชติ ผู้อำนวยการสำนักนวัตกรรมเพื่อประชาธิปไตยสถาบันพระปกเกล้า เคยให้ความเห็นว่า หากให้ง่ายที่สุดในการพายิ่งลักษณ์กลับบ้านต้องออกกฎหมายนิรโทษกรรม ซึ่งการให้สัมภาษณ์ของทักษิณ ที่พูดเหมือนกับสไตล์ก่อนได้กลับเป็นการส่งสัญญาณและแรงกดดันไกลๆว่าการกลับนั้นอยู่ในดีลอย่าลืม จากนั้นค่อยขยับหาวิธีทำกันไป แต่ไม่ได้ง่ายเหมือนทักษิณที่อายุเยอะ ดังนั้นยิ่งลักษณ์จึงมีปัญหาการใช้โมเดลพี่ชาย ด้านนิพิฏฐ์อินทรสมบัตินักการเมืองอาวุโสของเมืองไทยทางด้านกฎหมายและอดีตสสพัทลุงมองอีกแบบว่า กรณียิ่งลักษณ์จะไม่สามารถใช้วิธีการแบบเดียวกับทักษิณได้ เพราะกรณีของทักษิณอาศัยช่องทางที่กฎหมายเปิดไว้เช่นเกณฑ์อายุ 70 ปีและมีปัญหาสุขภาพ ดังนั้นกรณีของยิ่งลักษณ์ก็ต้องใช้แนวทางอื่นเช่นระเบียบกรมราชทัณฑ์ว่าด้วยการดำเนินการสำหรับการคุมขังในสถานที่คุมขังพ.ศ. 2566 ที่ออกมาเมื่อวันที่ 6 ธันวาคม 2566 โดยมีพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเป็นผู้ออกระเบียบดังกล่าว นิพิฏฐ์มองว่า ระเบียบที่จะเอื้อต่อยิ่งลักษณ์คือว่าด้วยการควบคุมตัวนอกเรือนจำ โดยหากไปดูกฎเกณฑ์ที่กำหนดไว้จะพบว่า มีกลไกคณะกรรมการประมาณ 4-5 คน ภายใต้หลักการพิจารณาความเสี่ยงเป็นข้อๆ เช่น ออกไปอยู่นอกเรือนจำแล้วจะหลบหนีหรือไม่ ออกไปอยู่นอกเรือนจำแล้วจะก่อความเดือดร้อนวุ่นวายหรือไม่ ระหว่างการให้อยู่ในเรือนจำกับนอกเรือนจำอย่างใดจะเป็นประโยชน์มากกว่ากัน ดังนั้นก็ค่อนข้างแน่ใจว่ายิ่งลักษณ์จะได้อยู่นอกเรือนจำด้วยช่องทางนี้เพราะเป็นกลไกบริหารโทษของฝ่ายบริหาร นี่คือแนวทางพานายหญิงกลับบ้าน แต่เมื่อเกิดอีเวนต์กินข้าวเน่าขึ้นมา แถมผิดเหลี่ยม ปลุกผีโครงการทุจริตจำนำข้าวคืนชีพ เตือนสติคนไทยให้เห็นถึงความน่ากลัวของระบอบทักษิณภายใต้การบริหารของพรรคเพื่อไทย ที่อาจส่งผลให้ยิ่งลักษณ์เจ๊งถูกกระแสต้านไม่ได้มาตามแผน ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มานำเสนอเป็นประจำทุกวัน สวัสดีครับ Angel 789 Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลเพมลีตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel 789 Realty